นี่ครับพี่น้องสิพามาเบิ่งครับประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ บุญผะเหวดแห่ผะเหวดนะครับผมนี่ผะเหวดสิเข้า วัดแล้วเพิ่นก็เคาะ กองเคาะฆ้อง นะครับผม นี่ครับพี่น้อง แห่ผะเหวดนะครับแห่ผะเหวดเข้าเมืองนะครับพี่น้องผู้ใดที่ บ่เคยเห็นนะครับผม ประเพณีอีสาน บ้านเฮาเนาะครับผม นี่ครับพี่น้อง แห่ผ้าผะเหวดนะครับผม สาธุ ประเพณีอีสานบ้านเฮาบุญผะเหวดฟัง เทศน์มัดซีนะครับผม ก็ วัดโนน วัดสวรรค์วันนารามนะพี่น้อง สาธุ อืม กับ ก็เป็นกระบวนกองยาวนะครับผม แห่ผะเหวดฟังเทศน์มัดซีนะครับบุญประเพณี บุณเดือนสามนะพี่น้อง พี่น้องชาวอีสานก็สิได้ แห่ผะเหวด ความเป็นมาของการแห่ผะเหวด เนี่ยนะครับพี่น้องบุญผะเหวดเข้ามาผะเหวดเป็นสำเนียงของชาวภาคอีสานนะครับที่แปลงมาจาก พระเวทนะครับหมายถึงพระเวสสันดรการ ทำบุญผะเหวดนะครับเป็นการทำบุญและฟังเทศน์พระเวสสันดรชาดกจำนวนสิบสามกันนะครับผมตามความเชื่อโบราณนะครับผู้ใดที่ฟังครบสิบสามกันปิดประตูนรกนะครับหันบ่เฮ็ดผิด เฮ็ดบาปกรรมนะครับผมเป็นพิธีกรรมนะครับมูลเหตุ ชาวอีสานจะจัดทำบุญผะเหวดปีละหนึ่งครั้งครับจัดขึ้นระหว่างเดือนที่สามนะครับผมพี่น้อง จนถึงกลางเดือนห้าโดยจะมีวัน รวมตามภาษาอีสาน เรียกว่าวันโฮมบุญ พี่น้อง พี่น้องไทยบ้านก็สิจัดตกแต่งสถานที่นะครับเตรียมดอกไม้ธูปเทียนข้าวตอกดอกไม้นะครับอย่างละพันก้อนนะครับเป็นกระทงใหญ่ใส่ทั้งแปดทิศนะครับ และมีศาลน้อยๆเป็น เก็บนะครับผม นี่ครับกับพี่น้องไทยอีสานนะครับ และเครื่องเครื่องข้าวหวานครับสำหรับผีเปรตที่และ มารอบๆศาลาการประเรียนจะแขวนผ้าพระเวทเป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกครับตั้งแต่กันที่หนึ่งจนถึงกันสุดท้าย การจัดงานบุญพระเวทหรืองานเทศมหาชาตินิยมที่จะอัญเชิญพระอุปคุตครับนี่ครับกับเป็นการอัญเชิญพระอุปคุตมาปกปักรักษา อุปคุตครับน้ำสมมุติอัญเชิญมาจากสะดืออีสานครับการกำหนดวันมีสองวันคือหนึ่งนะครับเป็นวันโฮมบุญ และวันฟังเทศในวันโฮมบุญครับฝ่าย แม่บ้านสุภาพสตรีจัดการเตรียมบ้าน เรือนไว้รับแขกบ้านอื่นนะครับทำ ข้าวปุ้นหรือน้ำยาขนมจีนนะครับไว้ทุกบ้านต้อนรับแขกเพราะอาจจะมีแขกผู้มาพักค้าง ส่วนฝ่ายซ้ายซึ่งเป็นพ่อบ้านจะพากันเตรียม ไว้ที่วัดครับจัดสถานที่ทำที่ฟังเทศประดับตกแต่งธรรมาสน์นะครับปักธงทิวไว้รอบวัดนะพี่น้องเนาะ และทำที่หออุปคุตครับรูปนกรูป สัตว์แขวนไว้ที่ศาลาการประเรียนสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณร ก็เตรียมสถานที่ต้อนรับพระภิกษุสามเณรที่มาจากบ้านอื่นที่ต้องมาพักแรม เพื่อร่วมนะครับเทศ ฟังเทศใน วัน ต่อไปนะครับพิธีแห่อุปคุตก็จะจัดกันตอนเย็นของวันรวมและ จะเชิญพระอุปคุตจากแหล่งน้ำนะครับมาสู่ศาลาวัดมีเรื่องราวกล่าวว่าในอดีตพระอุปคุต ซึ่งเป็นพระเถระผู้ทรงฤทธิ์เนรมิตกุฏิอยู่กลางแม่น้ำใหญ่ สามารถปราบศัตรูภูตผีครั้งสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชได้รวบรวมพระสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้จากที่ต่างๆมาบรรจุในสถูปเจดีย์ ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นใหม่ เสร็จแล้วทำการฉลองจึง ทรงพระวิตกถึง มารผู้เป็นศัตรู ผู้เว้นของพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสรับสั่งนิมนต์พระอุปคุตมา ในพิธีฉลอง นั่นเมื่อรู้ว่าพระเจ้าอโศกมหาราชจะฉลองสถูปเจดีย์ก็แสดงอภิเรกโต้ ตอบกับพระ อุปคุตนะครับครั้งสุดท้าย พระอุปคุตเนรมิตหนังสุนัขเน่าแขวนคอมารไว้มารบ่สามารถแก้ได้หลุด ก็ยอมแพ้ไปอุปคุตจึงแก้หนังหมาเน่า ออกจากคอมารและนำเอา โตไปกักขังไว้บนยอดเขา การฉลองสถูปพระเจดีย์ครั้งนั้นนะครับจึงปลอดภัยและสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม นี่ครับ คุณพระเวทจึงนำเรื่องราวของพระอุปคุตมาเกี่ยวข้อง ครับโดยถือความเชื่อจากเรื่องราวดังกล่าวจัดเป็นหอเล็กๆข้างในบรรจุบริขารนะครับนี่เห็นบ่บรรจุบริขารไว้ครบ สุดเรียกว่าหออุปคุตตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของศาลาการประเรียนเพื่อ ให้งานพระเวทนะครับมีความสงบ เรียบร้อยด้วยประการทั้งปวงนะครับผม อ้าว นี่ครับก็เป็นประวัติโดยสังเขปนะครับโดยสังเขปนะครับผม ในการเออแห่พระเวทฟังเทศน์มหาชาตินะครับผม อ่ะ เอาเลยล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่นะครับคลิปหน้าว่ากันไหมให้พี่น้อง มีอย่างสิมาทายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ บทเพลงนี้ของทางภาคอีสานฮีสิบสองของสิบสี่ สิมีอย่างไปพบพ่อประเพณีอย่างก็สิได้นำเสนอให้พี่น้อง เบิ้งกันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอนุโมทนาบุญแห่ผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติให้พี่น้อง มีความสุขความเจริญคิดการสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับเด้อเอาร่ำรวยสวยงามทุกคนครับ